สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Thanyalak Tansakun รหัสนักศึกษา 5501108086 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดเรื่องปัญหาและวิธีการแก้ปัญหาของ FamilyMart ค่ะ สำหรับ FamilyMart ในประเทศไทยนะคะ หลังจากที่บริษัทเซ็นทรัลรีเทลคอร์ปอเรชั่นจำกัด ผู้นำอันดับหนึ่งในธุรกิจค้าปลีกของเมืองไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ได้เข้าเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ โดยใช้ความได้เปรียบความหลากหลายธุรกิจในเครือเซ็นทรัลรีเทลนะคะ ต่อยอดเชื่อมโยงกับธุรกิจของร้าน FamilyMart โดยอาศัยความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านจาก FamilyMart ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ปัจจุบันนะคะ ร้าน FamilyMart ในประเทศไทยเนี่ยมีสาขารวมกันทั้งสิ้น 923 สาขาเลยนะคะ และอีก 4 ปีข้างหน้าเนี่ย FamilyMart ก็จะมีสาขาครบ 3,000 สาขาเลยนะคะ พร้อมที่จะเป็นร้านสะดวกซื้ออีกหนึ่งทางเลือกสำหรับลูกค้าทุกคนเลยนะคะ ต่อไปเป็นการนำเสนอการวิเคราะห์ปัญหาด้วยแผนภาพก้างปลานะคะ จากแผนภาพเนี่ยก็จะมีอยู่ 4 ปัญหานะคะ เครื่องมือคำนวณข้อมูล เกิดปัญหาใช้เวลานานในการสรุปผลข้อมูลนะคะ และสแกนบาร์โค้ดมีการชำรุดค่ะ การบริการลูกค้า เกิดปัญหาสินค้ามีไม่เพียงพอในการจัดจำหน่ายนะคะ และอาจทำให้บริษัทเสียรายได้ค่ะ การจัดจำหน่ายสินค้านะคะ เกิดปัญหาการจัดจำหน่ายสินค้าหลังน้ำท่วมค่ะ และสินค้ามีการค้างสต็อกเป็นเวลานานค่ะ บุคลากรนะคะ เกิดปัญหาพนักงานให้บริการไม่เป็นที่น่าพอใจค่ะ และลูกค้าไม่พึงพอใจในการใช้บริการนะคะ จากนั้นเราก็จะมาวิเคราะห์ปัญหาของ FamilyMart กันนะคะ 1. การคำนวณราคาสินค้าใช้เวลานานในการสรุปผลข้อมูลค่ะ 2. สินค้ามีไม่เพียงพอในการจัดจำหน่ายค่ะ 3. พนักงานให้บริการไม่เป็นที่น่าพึงพอใจแก่ลูกค้าค่ะ 4. การจัดจำหน่ายสินค้าหลังน้ำท่วมค่ะ แยกประเภทปัญหานะคะ ปัญหาแบบมีโครงสร้างก็คือ การคำนวณราคาสินค้าใช้เวลานานในการสรุปผลข้อมูลค่ะ และสินค้ามีไม่เพียงพอในการจัดจำหน่ายค่ะ ปัญหาแบบไร้โครงสร้างนะคะ ก็คือการจัดจำหน่ายสินค้าหลังน้ำท่วมค่ะ ปัญหาแบบกึ่งโครงสร้างนะคะ ก็คือพนักงานให้บริการไม่เป็นที่น่าพึงพอใจแก่ลูกค้าค่ะ ต่อไปเป็นการแก้ไขปัญหาโดยใช้ IT นะคะ 1. การคำนวณราคาสินค้าใช้เวลานานในการสรุปผลข้อมูลนะคะ วิธีแก้ไขก็คือใช้ Barcode Reader ที่มีคุณภาพสูงนะคะ มีความรวดเร็วในการอ่านคำนวณราคาสินค้านะคะ 2. สินค้ามีไม่เพียงพอในการจัดจำหน่ายค่ะ วิธีแก้คือใช้ระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ เช็ครายการสินค้าและสั่งสินค้าได้ทันทีเมื่อสินค้าหมดค่ะ 3. พนักงานให้บริการไม่เป็นที่น่าพึงพอใจแก่ลูกค้านะคะ วิธีแก้ไขคือ ให้ลูกค้าแสดงความคิดเห็นถึงพนักงานผ่านเครื่องวัดความพึงพอใจเมื่อลูกค้าใช้บริการเสร็จค่ะ 4. การจัดจำหน่ายสินค้าหลังน้ำท่วมนะคะ วิธีแก้ไขก็คือ โฆษณาผ่านโทรทัศน์และสื่อสารสนเทศต่างๆ ค่ะ รวมทั้งจัดโปรโมชั่นเพื่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคหลังน้ำท่วมนะคะ ค่ะ ดิฉันนางสาว Thanyalak Tansakun นะคะ ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ